กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกผมเฮียหยงปันปั่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่หน้าเกม Fortune ox อีกแล้วนะ วันนี้ผมลงทุนไปที่ 600 บาทนะ จัด bet เริ่มต้นไปเลยนะครับที่ 20 เลยนะ ไป จัดไปที่ 50 หมุนนะ วันนี้เราจะไปแบบช้าๆนะ โอ้โห มา โอ้โห ไม่โดดนะ เริ่มเงียบแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห ก้อนทองเข้านะ โอเค big win ไปที่ 600 นะ สวยสวยสวย มา ปรับ bet กันสักหน่อยนะ ไปที่ 40 เลยแล้วกันนะครับ จัดไป 30 หมุนนะ ส้มกับประทัดเข้านะ ซองแดงเข้า ซองแดงอีกแล้วนะ โอ้โห ส้ม โอ้โห ขาดตัวเดียวนะ ไม่งั้นคูณ 10 อ่ะ โอ้โห วายมาเป็นแถบ แต่ไม่ได้เลย เฮ้ย ได้อยู่ ส้มอีกแล้วนะ วายมาเยอะ ก้อนทองอีก โอ้โห เท่าไร เท่าไร อุ้ย เมกาวินแล้วนะ เอา super mega win ไปที่ 2,436 บาทนะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ไปต่อครับ ไปต่อ มา ขนาดนี้แล้ว เราต้องปรับ bet กันสักหน่อยละ ไม่ดีกว่าครับ 40 เหมือนเดิมนะ โอ้โห ขาดตัวเดียวนะ ไม่งั้นคูณ 10 อ่ะ เมื่อกี้น่าจะปรับ bet เนาะ สวย เฮ้ big win ไปที่840นะ เอาเรื่องวะ
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
ส้ม
I'm waiting and always hesitating.
มาโดดไหม
Kryptonite desires set my heart afire.
หัวโดดวะ
Heart on fire.
ขอคุณ 10เลยนะ เฮ้ย
Set my heart afire.
โอ้โห ถือว่าดีครับ ได้มา480นะเมื่อกี้ ดอกเมื่อกี้ วายมาอีกแล้ว วายมาบ่อยมาก อ้าวซองแดง สวยสวย ก้อนทองเข้านะ
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
เอาอะ เท่าไหร่เท่าไหร่
My bones crave your skin,
super mega win ไปที่ 2,000 นะ
mistakes ignite the silence.
เฮ้ย เอาเรื่อง จัด มา ปั่นไปอีกสักนิดนะ
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
ดีครับ
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
ดี
Set my heart afire. Yeah.
มา โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ